กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมช่องน้องนัดบ่ว่าอยู่ อยู่ประเทศนอกหรือว่าต่างประเทศหรือว่า อยู่ประเทศไทยอีสานเฮาหรือว่าลาวเฮาเนาะน้องนัดก็ขอกราบสบายดีสุขุสุขคนสมองสบอนที่ติดตามรับชมเนาะ วันนี้น้องนัดก็ได้ลงมา ให้มาหน้าพี่น้องเอ้ยมาหน้าคือเก่าเนาะ เมื่อนี้เปิด เปิดหูเปิดตาอยู่ไห้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นสวนนั่น หมากถั่วแม่น้องอาเนยเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดหมากถั่วไปขายพอได้ซื้ออัน เงินซื้อนมให้น้องอาเนยแหละพี่น้อง อันนี้หมากถั่วเพิ่นเอาไปขายอยู่ตลาดนัดไปกับเฮาแหละพี่น้องเอ้ย พอได้ ซื้อนมให้น้องน้องกินนมมัน กินนม ผงพี่น้องเอ้ย ตอนเพิ่นได้ลูกนะเพิ่น เพิ่นโซ่จังซั่นพี่น้องเพิ่นบ่สบายเนาะเพิ่นก็เลยบ่มี น้ำนมก็เลยลูกก็เลยบ่ได้กินนมพี่น้องก็เลยกินนมฝุ่นเนาะ กินนมทรง ก็เลยต้องหาเงินซื้อนมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กับ เฮาก็ว่าสิมา ลงลงกันเตาซอยเพิ่นเอาพื้นเนียนเพิ่นซอยเพิ่น แต่ว่ามีน้องต้านแล้วก็หมู่เพิ่นว่า เฮ็ดซอยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นอาชีพของเพิ่นเฮ็ดถ่านขายพี่น้อง เฮ็ดถ่านขายพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อนมน้องอาเนย
สบายดีพี่น้องแม่น้องอเนยลงถ่านเนาะขายน้ำพอได้ซื้อนมน้องอเนยเพราะว่าตอนนี้น้องอเนยก็ บ่มีนมต้มข้าวให้กินพี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ้ยบ่มีนมต้มข้าวให้กินพี่น้องเอ้ย
แม่น
ที่ว่าแท้หัวเพิ่นน่ะคือแบบว่า เพิ่นจ้อยเพิ่นหยอดเนาะแล้วก็ก็เลยแบบว่าต้องตัดผมหัวโลนให้พี่น้องเอ้ย
เป็นเนาะ
<laughs> ตัดผมให้เพราะว่าเพิ่นหยอดเพิ่นกินนมบ่เพียงพอพี่น้องเอ้ย
กินน้ำข้าวต้ม
แม่นกินน้ำข้าวต้มเอานมก็ส่งแบบว่าประหยัดประหยัดพี่น้อง ส่งประหยัดเนาะเพราะว่า
ใส่บ่วงนม
ถ้าเฮาใส่หลายแล้วเฮาสิบ่มีเงินซื้อเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแพงเนาะ นมก็กล่องหนึ่งอัน สี่ร้อยกว่าบาทพี่น้อง
แม่น
สี่ร้อยกว่าแต่ว่า ก็กินได้บ่พอฮอดอาทิตย์พี่น้องเอ้ยสองสามมื้อเบิดเสียมาแต่ไซไว้ไว้ไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องนี่แหละพี่น้อง อาชีพหลักๆก็คือ ขายหมักถั่วหมักแตง ลงถ่านพอได้ขายพี่น้องเอ้ยลงเตาตัดฟืนมาเนาะ พอได้ขายพี่น้อง เฮ็ดจังได้เลยพี่น้องเอ้ย สองเฒ่าตายายกับอีต้นสงสารแบบแม่น้องอันเนยคือกันพี่น้อง ก็หาเงินแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยอาชีพ บ่ได้เป็นพนักการพนักงานเนาะบ่ได้เรียนสูงพี่น้อง ก็อาชีพแบบบ้านๆลาวๆเฮาเนาะ คันบ่หาแบบนี้ก็บ่ได้เงินใช้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อ บ่ได้เงินบ่มีเงินซื้อนมน้องอันเนยก็ต้องดิ้นรน ดิ้นรนพี่น้องเอ้ย หาบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า
แต่ละมื้อบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่น้องอันแม่น้องอันเอ้ยไปยังคือเสาคือเถาคือดำคือหยังเพราะว่าบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า
แม่น
หาเงินเพราะว่าโอ้ยบ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยจน บ่เหลือมีเงินสามบาทติดโต เดี๋ยวนี้นะ
มีเงินสาบาทติดโตพี่น้อง
ว่าซื้อนมน้องอันเนยกับซองกล่องมื้อนะ
นมน้องอันเนยกับสิเบิดเลย
แต่ว่าต้มน้ำข้าวให้กินน้ำพอได้ยื้อกันไปพี่น้อง
ก็เลยต้อง ขยันลงถ่านพี่น้องเอ้ย ซื้อ เอ่อต้มน้ำขาวให้กินน้ำพี่น้อง
สิหาเงินรายได้มันเบิดปัญญาพี่น้อง
เห็นว่าน้องอันหยอดลงพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็กระบาบสงสารหลานสาวเนาะ
จักทางหา
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดแหละ
หาเงินอะไรก็สิได้หมู่เนาะ
ยื่นยื่นให้กันพี่น้องเอ้ย
ซอยกันนะน้องตึกเพิ่น
สิมีผู้หนึ่งเข้าในเนาะ
น้องตึกเพิ่นมาซอยมานี่ เพิ่นว่างเด้
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาซอย คนพื้นลงเตาเนาะพี่น้อง อันนี้คือตัดสารแท้ซะตัวนี้
มีเป็นนัก นักเลยมันก็ย่อตัวตาย
ปุ๊บก็คือหัดคอใช่ปะ
โอ้
ระวังเด้อระวังเด้อตาออกเด้อลูกเมียก็ยังบ่ได้พี่น้อง ลูกเมียก็ยังบ่ได้ตาล่อตาเสี่ยงเดี๋ยวบ่มีผู้ใดเอาแล้ว
เอาตัวนี้เข้าไปตัวนี้
เออ อ้าค่ะยออันใหญ่กว่าบัด
ตัวนี้โอ้ยมันทิ้งเลย
เกือบทับกัน
ย่อขึ้นเลยมันได้ตั้งเลย
พี่น้อง เกือบทับกันเลยพี่น้อง
ซับกันผูกตัวหน่อยตัวนี้
พี่น้อง ตาเสีย ย่อสอบเข่าอันห้าสิบโลเขายังย่อมาเลยนะพี่น้องเพราะว่าเฮือนเฮา เฮือนเฮาบ่มีผู้ชายบัดนี้ซะพี่น้องเอ้ยก็เลยซอยกันเนาะ
มันน้อยใหญ่พิมพ์ก็ได้
เคยเฮ็ดมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาถูได้เนาะ เก่งเบิดแต่ว่า นี่อย่างเดียวเนี่ยคือพี่น้องหูเนี่ย
ฮะ
เงิน หาตัวแดงลายแต่
โอ้เอางอนไม่ลูกอ่อนมาผูกสัญญากุ้งแดง ยางติ้วพี่น้อง พอไปซื้อลูกตะปูด้วย
เพื่อนมาคงบ่มีป่ะ
ไปซื้อที่ไร่ที่
โยกเข้าไปป่ะ หน่อยตัวเล็กก็ถึงไปห้ามคนนั่งลง
โอ้ย เกือบบ่หัก
หน่อยขับกันได้
พี่น้องเกือบเกือบทับกันพี่น้องเอ้ย อุ้ยตายเลย ไม่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อน พอน้องอันเนยอยู่ในเตาพอพี่น้องเอ้ย เกือบทับข้อกันเลยได้เมื่อกี้
เฮ้ยพี่น้องเจ็บ ไม่สนุกมากเลย
ทานไม่ติ้วมันอยู่ได้เนาะ แกมาจะใส่หน้าเนื้อบ่ก่อน เข้าไปอยู่ในเตาที่ใจอยากขาด พอออกมาดังกันดังเป็นสี่ไปแล้วเนาะ
ไป บอกเขาสี่
เอาหน่อยต้องก่อนป่ะ โอ้โอ้ค่อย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  เออ
ค่อยๆครับ
ตัวนี้ คือสีนักแต่ว่า
บอมใหญ่แล้วก็บอลงปลาไปนะ
เอาไว้ก่อนป่ะ
อืมขาลงอีก
เออ เก็บตัวหน่อยไปก่อน
ตัวหน่อยไปไว้แทน
ลง
บอมไม่ขึ้นหน่อยไป ใจเย็นๆเอาพื้นน้อยอ้ำป้าพื้นน้อยผูกข้างมาแล้วขางเต้าขางฮุบมา ที่จังลายลงเจ็บนี่ พอคอยไปแล้วก็มีแต่หกกับหกพี่น้องบ่เจ็ดจักเถื่อ <laughs> เอาเจ็ดเบิ่งก็น่าบาดนี้ คอยไปแล้วก็มีแต่เลขหกเนาะ แล้วเลขเจ็ดกันบาดนี้ มาเจ็บนะอ้อมยอบหน่อยเดียวเนาะเพราะ
บัดขวดอะไรได้หน่อยเนาะ บัดนั้นลงนี่ใส่พื้นลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าใหม่เบิด บัดนั้นขวดแล้วได้หน่อยเดียว เบิ่งต่อไปพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านนอกบ้านนา การหาเงินมันต่างกันหลายเนาะพี่น้อง
ก็อยู่ห้องแอร์ออฟฟิศคือเขาเนาะ เฮาบัดตากแดดตากไม้
แม่นเพิ่นก็เรียนสูงเลยเนาะเฮาก็บ่มีการศึกษาสูง พออ่านได้เขียนเป็น
นี่จะของเอมาเบิ่งของ
ห้องแอร์พอน้องอเนยได้พี่น้องอันนี้
ก็คือว่าไอ้
เพื่อออกมานั่นดังดำเบิด <laughs> บ่ได้ดังแต่บ่ได้ดำแต่ดังพี่น้อง ดำเบิดหัว
จ้างบอกของเอ
ของแอร์ห้องเตะ
<laughs>
ใต้ดิน
เข้าไปเบิ่งไกลๆเนาะ
เต็มแล้วบ่
เอาพื้นใส่ในพวกพี่น้องเอ้ย
ใต้ดิน
หมุนเข้าไป อันนี้ก็สิเป็นบ่อนใส่พื้นเนาะ แล้วก็สิมีบ่อนดังไฟอีก พี่น้องเอ้ย บางคนอาจสิเฮ็ดบ่เป็น แต่คือบ้านนอกเขานี่เฮ็ดเป็นเบิด
เอาหนวดละแสน
แต่ก็บ่ได้ก่อยากได้พี่น้อง เออบ่ได้ก่อง่ายได้พี่น้องเอ้ย ก่อยากได้เพื่อสิได้นี่ ก่อบ่เป็นก็เที่ยวคุเที่ยวนั่นแหละเพื่อสิสมดินเพื่อสิ สิตักน้ำมาผสมดินเนาะเพื่อสิก่อขึ้นเนาะ เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย ลำบากหลาย ตอนนี้ก็ใส่พื้นเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยลงไอ้เพื่อนเปิ้ลเพื่อนมันโต ตุ่มเตาเพื่อนเปิ้ลเปิ้ล
ใส่พื้นเต็มแล้วแล้วก็ มีแต่พอเนยเอาดินใส่พี่น้องเอ้ย เพิ่น เพิ่นเหยียบเพิ่นยังเขาเพอว่าให้มันแน่นพี่น้องอืม ตอนนี้กำลัง กอยดินเนาะ
ทั้งหมด
กำลังกอยดินตอนพี่น้องแม่น้องอันเนยกับน้องตาลกำลังซอยกันสี อัดเนาะ สีอัดสีเอาขี้ดินเปิดเปิดปากแล้วก็ จูดไฟใส่พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิลวดขี้ตม แม่น้องอันเนยกำลังงัน
กำลังเล่นขี้ต้มพี่น้อง
เอาขี้ตมลวดพี่น้องเอ้ย
เอาก้อนที่ต้มให้ก้อนไหม
<laughs>
กำลังคั่นขี้ต้ม
คันขี้ตมลวดเตาพี่น้อง โอ้เอาเพื่องใส่น้ำบ่ได้
ตัวเครื่องแม่มันจังนั่นอยู่
อืม
บอกวิธีโอบ
วิธีโอบเตา เวลาเอาถ่านออกแล้ว
บ่ลงแล้ว
จักมือได้ขวดเนี่ย
ว่ามันติดกับเพื่อเพื่อเพื่อเบิดควรกับ
สามมื้อ สี่ห้ามื้อพอดี
หามือหาเบิด
เครื่องหม้อ
เออพี่น้องเว้ยเพจก็เพื่อสิได้พี่น้องแต่ก็ใช้เวลาอีกหามือเพื่อสิ
สามมื้อติดเตา
เพื่อสิได้นะเพื่อสิเอาไปขายอีกพี่น้องเอ้ย
ใส่กระสอบขายสอบนะกระสอบละร้อยสอบแบบนี้กระสอบห้าสิบ
เลาะขายคือขายของนี่แหละพี่น้อง
หางยังบ่ได้ขายจักเทื่อพี่น้องเพราะว่า ยังเห็ดดังอยู่ บานนี้สิเห็ดขายแล้วบานพอได้ซื้อนมน้องอันเนยสิลงน้ำไห้น้ำหน้าแล้ว พอได้ซื้อนมน้องอันเนยนี่นะพี่น้องเอ้ยจะหาเงินแบบใดน้องอัน อันเนยนี่แหละ
พอได้ซื้อนมน้องอันเนยพี่น้องเอ้ย
บ่มีเงินก็ย้อนน้องอันเนยกินลายพี่น้อง หมอยกินจะเห็นนะเด็กน้อยเนาะฮะก็ใหญ่เนาะถ้าจะให้ออกนมก็ได้
แม่นนั่นแหละ
ต้นทงซานเพิ่นต้มน้ำเขาก็ได้หยอดๆกินก็บ่คือนมแล้ว หาบ่ทันให้จังเลยให้กินไปซะก่อน
<laughs> วิธีโอบ ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย น้องอันเนยก็โอบแล้วแหล้วพี่น้องเอ้ยโอบแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้เนาะ ดังไฟใส่เรียบร้อยพี่น้อง นี่คือบอนดังไฟเนาะ ดังไฟใส่เตา อันนี้เป็นหูที่ว่า ควันออกเนาะ
แมน
เจาะหูให้ควันออกพี่น้อง
โอ้อันนี้เจ้าอันนั้น
วันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี